สำหรับ FC ที่ต้องการทำมาค้าขายร่วมกับจีนนะครับ อย่างเช่นอสังหาทุนจีนนะครับ เจาะหาลูกค้าจีนนะครับ ตอนนี้ผมรับสอนในลักษณะ VIP ส่วนตัว หรือมาแบบกลุ่มก็ได้นะครับ สอนกันแล้วก็นั่งดินเนอร์ไปด้วยนะครับ หรือหาร้านกาแฟก็ได้นะครับ นั่งสอนเป็นการส่วนตัวนะครับ coaching ในลักษณะหาลูกค้าเจาะลูกค้าจีนชนิดที่จับมือทำกันเลยทีเดียวนะครับ ใครสนใจนะครับมานั่ง dinner meeting หรือนั่งทานกาแฟกันนะครับ ก็ inbox แอดไลน์มาเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาประชุมคุยกันเกี่ยวกับเรื่องการจะหาลูกค้าจีนยังไงนะครับ เจาะกลุ่มลูกค้าจีนยังไงนะครับ ทำมาค้าขายร่วมกับจีนยังไงนะครับ ก่อนที่จีนจะเปิดประเทศนะครับ ต้องมาวางแผนงานกันนะครับ ประชุมหาแนวทางกันก่อนนะครับ สนใจก็กดแอดไลน์มาเลยนะครับ อันนี้บรรยากาศนะครับ ก็ private coaching กันแถวกรุงเทพนี่แหละฮะ แถว Terminal 21 นะครับ หรือที่อื่นก็ได้นะครับ แถวกรุงเทพเดี๋ยวพบกันนะครับ คนไหนสนใจกดแอดไลน์มาเลยนะครับ สวัสดีครับ